สวัสดีค่ะ วันนี้แม่จ๋าพาทำจะมาทำดินปลูกไม้ด่างกันนะคะ เราจะทำไว้ใช้ก็ได้ หรือว่าจะทำไว้ขายก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดู วัสดุกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ตัวนี้จะเป็นกาบมะพร้าว สับนะคะ เราต้องแช่น้ำเอาไว้ประมาณ2คืนนะคะ อันนี้1ส่วนนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นกาบมะพร้าวสับอย่างละเอียดนะ ก็แช่น้ำเหมือนกันนะคะ2คืนนะคะ อันนี้ก็คือ1ส่วนนะคะ ต่อไปอันนี้ก็เป็นพีทมอสนะคะ อันนี้ก็1ส่วน ตัวนี้เป็นเพอร์ไลท์นะคะ1ส่วนนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นดินทั่วไป แต่ถ้าเพื่อนๆมีดินก้ามปูก็จะดีมากนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเปลือกไข่นะคะ ที่เวลา เราทานเสร็จแล้วเราก็ใช้เปลือกไข่เนี่ยเอาไปตากแดดประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ ให้มันแห้งก่อนแล้วค่อยมาสับเรามาตำนะคะตำให้ละเอียดก็จะได้แบบนี้ อันนี้แค่ครึ่งส่วนนะคะ แต่นอกจากนี้1ส่วนเท่ากันยกเว้น ตัวไข่นะคะ ไข่ใช้แค่ครึ่งเดียว ตัวนี้ จะมีแคลเซียมนะคะ ต่อไปเราก็จะนำวัสดุทั้งหมดนี้ไปผสมในกระบะของเรานะคะ อันนี้คือกาบมะพร้าว หยาบนะคะ1ส่วน แล้วก็อันนี้กาบมะพร้าวละเอียด1ส่วนนะคะ ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นพีทมอสผสม ลงไปเลย อันนี้ก็จะเป็นดินทั่วไปหรือว่าดินก้ามปูนะคะ1ส่วนเท่ากันเลย ต่อไปเพอร์ไลท์นะคะ เพอร์ไลท์นี้1ส่วน เราต้องใช้สเปรย์ช่วยนะคะ เพราะว่าเพอร์ไลท์มันจะมีฝุ่นนะคะ แต่ถ้าจะให้ดีถ้าสวมหน้ากากได้จะยิ่งดีนะคะ เราใช้สเปรย์ช่วยนะคะ เพื่อไม่ให้ฝุ่นมันออกมานะคะ มันฟุ้งนะคะ ตัวนี้จะฟุ้งมากเลย ฉีดให้ทั่วๆเลยนะคะ แล้วเราก็ คน ทุกส่วน เข้าผสมกันให้เข้ากันนะคะ กระบะเราอาจจะเล็กไปนิดนึงนะคะ เพื่อนๆ คนให้เข้ากันเลยนะคะ จะหกบ้างนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะ เพราะกระบะเราค่อนข้างเล็กไปนิดนึง คนเข้ากันดีแล้วนะคะ อันสุดท้ายเลยนะคะ เราก็จะเอาเปลือกไข่เทลงไปเลยนะคะ เปลือกไข่นี้ใช้เป็นสุดท้าย คนให้ทั่วๆเลยนะคะ ให้เข้ากันดีนะคะ เปลือกไข่นี้สรรพคุณก็มีประโยชน์มากมายนะคะ มีสารแคลเซียมนะคะ ซึ่ง พืชผักต้องการสารอาหารนี้อยู่แล้วนะคะ น่าจะเข้ากันดีแล้วนะ น่าจะโอเคแล้วนะ ตอนนี้ก็เข้ากันดีแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่าดินปลูกผสมไม้ด่างเนี่ย ไม่ยากเลยนะคะ เราไม่ต้องเสียเงินแพงๆที่ไปซื้อดินเข้ามานะ เราก็สามารถผสมเองได้เลยนะคะ เห็นไหมเนี่ยเวลาปลูกงี้ สวยด้วย ด่างสวยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดช่องแม่จ๋าพาทำด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรานะคะสำหรับวันนี้ก็จะขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ